วันนี้วิธีการติดตั้ง มอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับของ Toyota Vios หลักการติดตั้งนะครับ ทุกคนดู ให้ติดตั้งชุดตัวมอเตอร์ก่อนนะครับ ยึด หน้าแปลนน็อตก่อนเลยนะน็อตจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ตัว ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นะครับ ยึดให้ได้ให้เบ้ายางทุกอย่างเข้ามาประกบเลยนะครับ จากนั้น ขั้นตอนต่อไปนะฮะให้ตัวดูตัวเพจนี้นะฮะ ตัวเพจนี้ ให้มาอยู่ตำแหน่งอยู่ด้านซ้ายนะฮะดูดีๆนะตัวนี้สำคัญเพราะบางคนไม่รู้ ไปค่อมอยู่ขวาเนี่ยเราจะต้องมาเสียเวลาถอดสกรูหมดทั้งอีก4ตัวนะฮะ ยังไงก่อนจะติดตั้งสกรูทั้ง4ตัวนี้นะครับให้สังเกตตัว แผ่นเพจตัวนี้นะครับตัวนี้สังเกตดูในดีด้วยนะฮะ จะมีเห็นนะฮะตัวที่1ตัวที่2ให้ค่อมมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ งั้นไม่เช่นนั้นแล้วจะเสียเวลาถอดใหม่นะครับ ดูนะครับเมื่อติดตั้งได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ กระจกตัวนี้นะครับกระจกนี่ใส่ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ลงมาปั๊บ จะมีตัว slide bar ตัวนี้นะครับ slide bar ตัวนี้ ให้ใช้ ตัว control ตัวนี้นะฮะ กดลงมา support เลยนะฮะให้สังเกตดีๆว่าเวลาที่สไลด์ลงมาเนี่ยให้ได้ center ของจุดรูตัวนี้เห็นไหมครับ รูตัวนี้จะตรงกับตัวโบ๊ทข้างในนะครับ ถ้ามองข้างในจะเห็นไหมฮะ นะฮะโบ๊ทนะครับ จะได้เอาตัวไขควงยัด ได้ลงนะฮะ โอเคนะครับ รายละเอียดก็เท่านี้ครับผม จากร้านรวยทรัพย์ประดับยนต์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เอารถเข้ามาใช้บริการได้ครับ